ก็สวัสดีครับมาอยู่กับช่องชอยเกียวซิ่งครับวันนี้พาดู ไอ้หนุ่มครับตำนานนะครับคันนี้ปีสี่สิบนะครับดูสภาพนะครับ รถยี่สิบกว่าปีนะครับ เป็นเหล็กทั้งคันเลยนะครับ ก็จอดไว้นะครับ คันนี้น่าจะเป็นคันที่ห้านะครับ คันแรกแต่น่าจะเป็นคันที่ห้าเพราะนู่นสามสี่ นี่น่าจะเป็นคันที่ห้านะครับ ดูนะครับ สภาพ รถยี่สิบกว่าปีนะครับ จอดไว้นะครับ เป็นแม่แก่เลยนะครับตำนาน สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับอันนั้นไม่ใช่สติ๊กเกอร์น่าจะเป็นสีพ่นนะครับ รองกระสอบนะครับ นู่นนะครับ แต่ก่อนใช้เป็นสีนะครับ มีสติ๊กเกอร์ครับนู่นครับ มองเห็นกันไหมครับ ยังอยู่ดีครับยังไม่ลอกนะครับ เป็นรุ่นรองกระสอบนะครับ เป็นเครื่องบนนะครับ พี่บิ๊กบอกว่าเครื่องติดปั๊มใช้ได้นะครับคันนี้เดินได้นะครับ เครื่องติดเครื่องบนนะครับ เครื่องบนครับ เป็นใบกล่องนะครับ ดันโลบดี นี่น่าจะเป็นตัวเดิมเดินสิบ ปั๊มเนี่ยเป็นยี่สิบสองยี่สิบสาม ล้มมันจะล้ม อิฐมันจะล้ม
ว่าเข้าใจ
สายพานยังอยู่ครบนะ เอาว่าแฟร์
มันขับไม่ได้อะ
ได้ เครื่องติดปั๊มใช้ได้
นะ
ใช้แค่ไม่กี่ปีเอง
ทำไมเป็นสภาพเนี่ย
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม จอดไปไหนอะ
จอดไว้ ตั้งหลายปีแล้ว ใช้ได้ไม่กี่ปีแล้วก็จอด
เฮ้ยไม่ใช่ตัวเดินสิบนี่ว่า ตัวเดินอะไรวะเนี่ย สิบสวิงเหรอ สายพานอยู่ครบเลย
โคตรน้อย